ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อน เพื่อนผมครับ มาเจอกลางทาง เพราะว่าบังเอิญที่สุดในโลกพอดีเพื่อนหิวละเลยต้องเติมน้ำตาล
น้ำตาลสักหน่อยนึง
เออนั่นนี่น้ำตาล น้ำตาลปรุงแต่งคุณผู้ชม
อ่า
นี่ดูครับดูคุณผู้ชม การไปตีผึ้งมันไม่ง่ายนะคุณผู้ชมดูครับยังเห็น
แม่
ตัวแม่นะครับดูครับ การทำงานเนี่ย มาไปคนเดียว มาคนเดียวคุณผู้ชมดูครับดูครับเพื่อนผมนะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวเติมน้ำตาลนี่เลยกัน
เอออันนี้เป็นไม่บอกตำแหน่งแล้วครับ อยู่อบต
เดี๋ยว
อยู่อบตนาเหลือง
หน้าเหลือง
แต่ตำแหน่งนี้โอ้โหไม่บอกแล้วครับ
ถ้าบอกเราจะหนาว
ครับ
อยู่โรงน้ำแข็งเลย
อยู่สูงเหมือนกันครับ ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว ไม่บอก
เดี๋ยวว่าโฆษณาอีกเนาะ
เดี๋ยวว่าโฆษณา เดี๋ยวท่านผู้ชม แถวอยู่จังหวัดน่านก็คงจะรู้จักนี่ดูเพื่อนผมดูครับดู ได้มาประมาณสักหลายโลอยู่ครับนี่
หลายโล
ประมาณสัก อันนี้มันจะเป็นผึ้งอะไรอ่ะ
ผึ้งโพรงครับผึ้งโพรง
ผึ้งโพนะเพื่อนเนาะโอ้ โหโตโตโต
เป็นผึ้งโพรง
ผึ้งโพ
ผึ้ง
เออ
ทำเป็นกล่องเอากล่องไปวาง
เออ
เสร็จแล้วก็ล่อให้มันเข้ามาเอง
โอ้โหคุณผู้ชม
ครับตามธรรมชาตินะมันหากินเองเราไม่ได้เอาน้ำตาลไม่ได้เอา
เออ นี่ไม่ได้เลี้ยงครับธรรมชาติ
ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เอาอะไรให้มันกิน
ไม่
มันหากินเองตามธรรมชาติ
มันไม่ง่ายนะครับทำแบบนี้นะครับ ต้องคนใจถึงต้องรู้วิธีคุณผู้ชมไปครับไปคนเดียวมาคนเดียวคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับนี่อยู่จังหวัดน่านครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ